ปิยโตชยะเตโสโก ที่ใดมีรักที่นั่นมีแต่ความเศร้าโศก ปิเยหิวิปโยโคทุกโขความพลัดพรากจากของรักของชอบใจทั้งปวงย่อมเป็นทุกข์ นางสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทุงสะเทวี นอนหลับบนพญาครุฑ เทศกาลสงกรานต์เป็นอีกหนึ่งเทศกาลที่หลายคนตั้งตารอคอย ที่จะได้พบปะสังสรรค์กับครอบครัวบางคนวางแผนเดินทางกลับภูมิลำเนา ในช่วงวันหยุดยาวในเทศกาลสงกรานต์หรือปีใหม่ไทย ในช่วงวันที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บางคนวางแผนเดินทางท่องเที่ยวเล่นน้ำ สงกรานต์เฉลิมฉลองสนุกสนาน อีกสิ่งหนึ่งที่ผู้คนให้ความสนใจทุกปีคือความเชื่อเกี่ยวกับนางสงกรานต์ และคำทำนายดวงเมืองช่วงวันสงกรานต์ในแต่ละปีสำหรับปีนี้นางสงกรานต์ประจำปีมีชื่อว่าทุงสะเทวี สงกรานต์เป็นประเพณีวันขึ้นปีใหม่ไทยยึดถือปฏิบัติสืบเนื่องกันมาแต่โบราณเป็นวัฒนธรรมประจำชาติคำว่าสงกรานต์มาจากภาษาสันสกฤตแปลว่าผ่าน หรือเคลื่อนย้ายหมายถึงการย้ายของพระอาทิตย์เข้าไปในจักรราศีใดราศีหนึ่ง แต่ในความหมายที่คนไทยใช้หมายถึงวัน และเวลาที่พระอาทิตย์เคลื่อนเข้าสู่ราศีเมษในเดือนเมษายนปีมะเส็งมนุษย์ผู้ชายธาตุไฟ สัปตศกจุลหนึ่งสามแปดเจ็ดทางจันทรคติ เป็นอธิกวารทางสุริยคติเป็นปกติสุรทิน วันที่ สิบสี่ เมษายน เป็นวันมหาสงกรานต์ทางจันทรคติตรงกับวันอาทิตย์ แรมหนึ่งค่ำเดือนห้าเวลา ศูนย์สี่นาฬิกายี่สิบแปดนาทียี่สิบแปดวินาที นางสงกรานต์ทรงนามว่าทุงสะเทวีทรงพาหุรัตทัดดอกทับทิมอาภรณ์แก้วปัทมราชภักษาหานุทุมพรมะเดื่อพระหัตถ์ขวาทรงจักรพระหัตถ์ซ้ายทรงสังเสด็จไสยาสน์หลับเนตรมาเหนือหลังครุฑเป็นพาหนะวันที่ สิบหก เมษายนเวลา ศูนย์แปดนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีสามสิบหกวินาทีเปลี่ยนจุลใหม่เป็น หนึ่งสามแปดเจ็ด ปีนี้วันศุกร์เป็นธงชัย วันศุกร์เป็นอธิบดี วันพฤหัสบดีเป็นอุบาท วันอาทิตย์เป็น โลกาวินาศ ปีนี้วันพุธเป็นอธิบดีฝนบันดาลให้ฝนตกหกร้อยหาตกในโลกมนุษย์หกสิบหาตกในมหาสมุทรหนึ่งร้อยยี่สิบหาตกในป่าหิมพานต์หนึ่งร้อยแปดสิบหาตกในเขาจักรวาลสองร้อยสี่สิบหานาคให้น้ำห้าตัว เกณฑ์ธัญญาหารได้เศษหกชื่อลาภข้าวกล้าในภูมินา จะได้ผลเก้าส่วนเสียหนึ่งส่วนธัญญาหารพลาหารมัชมังสาหารจะบริบูรณ์อุดมสมบูรณ์ประชาชนทั้งหลายจะเป็นสุขสมบูรณ์แล เกณฑ์ธาราที่คุณตกราศีอาโป น้ำ น้ำมากคำทำนายนางสงกรานต์ สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบแปด ทุงสะเทวี นางสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ทรงพระนามว่าทุงสะเทวี มีลักษณะที่โดดเด่นคือทรงพาหุรัตทัดดอกทับทิมทรงอาภรณ์แก้วปัทมราช มีภักษาหารเป็นผลอุทุมพร หรือผลมะเดื่อพระหัตถ์ขวาทรงจักรพระหัตถ์ซ้ายทรงสังเสด็จมาโดยประทับ ไสยาสน์หลับพระเนตรบนหลังครุฑซึ่งเป็นพาหนะ ตามความเชื่อโบราณการที่นางสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทรงนามว่าทุงสะเทวี ทัดดอกทับทิมและเสวยผลอุทุมพรมีในสำคัญที่บ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ของพืชพันธุ์ธัญญาหาร และผลผลิตทางการเกษตรที่จะมีมากในปีนี้ประชาชนจะอยู่ดีกินดีมีความสุขสมบูรณ์การที่ทุงสะเทวีนางสงกรานต์ทรงถือจักรและสัง ซึ่งเป็นเครื่องหมายแห่งพระวิษณุ หรือพระนารายณ์แสดงถึงความศักดิ์สิทธิ์และอำนาจในการปกป้องคุ้มครองมนุษย์ส่วนการเสด็จมาบนหลังครุฑสัตว์พาหนะของพระนารายณ์ ยิ่งเสริมความเป็นสิริมงคล และแสดงถึงพลังอำนาจที่จะช่วยปกปักรักษาประชาชนให้อยู่เย็นเป็นสุข นอกจากนี้การที่นางสงกรานต์เสด็จมาในอิริยาบถไสยาสน์หลับพระเนตรอาจตีความได้ว่าปีนี้บ้านเมือง จะสงบสุขไม่มีเหตุการณ์รุนแรงหรือภัยพิบัติที่รุนแรงมากนัก ประวัตินางสงกรานต์ ธรรมบาลกุมารเป็นเทพบุตรที่พระอินทร์ประทานให้ลงไปเกิดในครรภ์ภรรยาเศรษฐี เมื่อโตขึ้นก็ได้เรียนรู้ภาษานกและเรียนไตรเพทจบเมื่ออายุได้เพียงเจ็ดขวบจึงได้เป็นอาจารย์บอกมงคลต่างๆแก่คนทั้งหลาย จนวันหนึ่งท้าวกบิลพรหมได้ลงมาถามปัญหากับธรรมบาลกุมารสามข้อ โดยถ้าธรรมบาลกุมารตอบได้ก็จะตัดเศียรบูชา แต่ถ้าตอบไม่ได้จะตัดศีรษะธรรมบาลกุมารเสียเอง โดยธรรมบาลกุมารได้ขอตอบคำถามใน เจ็ดวัน เมื่อถึงเวลาท้าวกบิลพรหมก็มาตามสัญญาที่ให้ไว้ธรรมบาลกุมาร จึงนำคำตอบที่ได้ยินจากนกไปตอบกับท้าวกบิลพรหมทำให้ท้าวกบิลพรหมแพ้ในการตอบคำถามครั้งนี้ และก่อนจะตัดเศียรท้าวกบิลพรหมได้เรียกธิดาทั้งเจ็ดองค์ ซึ่งเป็นนางฟ้าให้เอาพานมารองรับเนื่องจากเศียรของท้าวกบิลพรหมเป็นที่รวมแห่งความไม่ดีทั้งปวงถ้าวางไว้บนแผ่นดินไฟจะไม่โลกถ้าโยนขึ้นไปบนอากาศฝนจะแล้งถ้าทิ้งลงในมหาสมุทรน้ำจะแห้ง ธิดาทั้งเจ็ดจึงมีหน้าที่ผลัดเปลี่ยนกันดูแลเศียรของท้าวกบิลพรหม และในทุกๆปีก็จะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนมาทำหน้าที่อัญเชิญพระเศียรท้าวกบิลพรหมแห่ไปรอบเขาพระสุเมรุเป็นเวลา หกสิบ นาทีแล้ว ประดิษฐานไว้ในถ้ำคันธุลีในเขาไกรลาศ จึงเป็นที่มาของนางสงกรานต์ โดยแต่ละนางจะทำหน้าที่ผลัดเปลี่ยนกันตามวันมหาสงกรานต์นั่นเอง รู้จักนางสงกรานต์ทั้งเจ็ด นางสงกรานต์ทั้งเจ็ดเดิมทีเป็นนางฟ้าอยู่บนสวงสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกาเป็นหญิงรับใช้ของพระอินทร์ และเป็นธิดาของท้าวกบิล พรหมเทพผู้เป็นตัวแทนแห่งพระอาทิตย์ธิดาทั้งเจ็ด จึงเป็นตัวแทนของวันทั้งเจ็ดในรอบสัปดาห์การเลือกนางสงกรานต์ของแต่ละปี จึงถูกกำหนดจากว่าวันที่ สิบสี่ เมษายนตรงกับวันใดของสัปดาห์ นางสงกรานต์ประจำวันนั้น ก็จะถูกเลือกให้รับหน้าที่อัญเชิญศีรษะ เพื่อเคลื่อนผ่านพระอาทิตย์จากราศีมีนสู่ราศีเมษ ดังนี้ นางสงกรานต์ทุงสเทวี นางสงกรานต์ประจำวันอาทิตย์ทรงพาหุรัตทัดดอกทับทิมทรงอาภรณ์ด้วยแก้วปัทมราชแก้วทับทิม เป็นเครื่องประดับภักษาหารคืออุทุมพรผลมะเดื่อพระหัตถ์ขวาทรงจักรพระหัตถ์ซ้ายทรงสังเสด็จมาบนหลังครุฑ นางสงกรานต์โคราคเทวี นางสงกรานต์ประจำวันจันทร์ทรงพาหุรัตทัดดอกปีบทรงอาภรณ์ด้วยแก้วมุกดาเป็นเครื่องประดับภักษาหารคือตะลังน้ำมัน พระหัตถ์ขวาทรงขันพระหัตถ์ซ้ายทรงไม้เท้าเสด็จมาบนหลังพยัคฆ์เสือ นางสงกรานต์รากสเทวี นางสงกรานต์ประจำวันอังคารทรงพาหุรัตทัดดอกบัวหลวงทรงอาภรณ์ด้วยแก้วโมราภักษาหารคือโลหิตพระหัตถ์ขวาทรงตรีศูลพระหัตถ์ซ้ายทรงธนูเสด็จมาบนหลังวราหะหมู นางสงกรานต์มณฑาเทวี นางสงกรานต์ประจำวันพุธทรงพาหุรัตทัดดอกจำปาทรงอาภรณ์ด้วยแก้วไพฑูรย์ภักษาหารคือนมเนยพระหัตถ์ขวาทรงเข็มพระหัตถ์ซ้ายทรงไม้เท้าเสด็จมาบนหลังคัทพะลา นางสงกรานต์กิริณีเทวี นางสงกรานต์ประจำวันพฤหัสบดีทรงพาหุรัตทัดดอกมณฑายี่หุบทรงอาภรณ์ด้วยแก้วมรกตภักษาหารคือถั่วงาพระหัตถ์ขวาทรงขอช้างพระหัตถ์ซ้ายทรงปืนเสด็จมาบนหลังคชสารช้าง นางสงกรานต์กิมิทาเทวี นางสงกรานต์ประจำวันศุกร์ทรงพาหุรัตทัดดอกจงกลนีทรงอาภรณ์ด้วยแก้วบุษราคำภักษาหารคือกล้วย และน้ำพระหัตถ์ขวาทรงขันพระหัตถ์ซ้ายทรงพินเสด็จมาบนหลังมหิงสาควาย นางสงกรานต์มโหธรเทวี นางสงกรานต์ประจำวันเสาร์ทรงพาหุรัดทัดดอกสาหาว ผักตบชวา ทรงอาภรณ์ด้วยแก้วนิลรัตภักษาหารคือเนื้อทรายพระหัตถ์ขวาทรงจักรพระหัตถ์ซ้ายทรงตรีศูลเสด็จมาบนหลังมยุรา นกยูง และวันที่นางสงกรานต์อัญเชิญ พระอาทิตย์เคลื่อนผ่านจากราศีมีนเข้าสู่ ราศีเมษนี้เองเป็นวันแรกของเทศกาลสงกรานต์หรือเรียกว่าวันมหาสงกรานต์ขณะที่วันเนาคือวันที่พระอาทิตย์เคลื่อนมาอยู่กึ่งกลางระหว่างราศีมีน และราศีเมษส่วนวันเถลิงศกคือวันที่พระอาทิตย์เคลื่อนเข้าสู่ราเสียมอย่างสมบูรณ์ จึงนับเป็นช่วงเวลาแห่งการเฉลิมฉลองเข้าสู่ปีใหม่ของไทยเราอย่างเป็นทางการ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานจะได้มีกำลังใจสร้างสรรค์เรื่องราวย้อนอดีตปาฏิหาริย์มาให้รับฟังขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟัง และรับชมร่วมอนุโมทนาบุญและอุทิศบุญกุศล เพื่อครูบาอาจารย์ขอให้ทุกท่านจงมีสุขภาพร่างกายการงานการเงิน แด่ท่านผู้ฟังทุกท่านผลบุญกุศล เป็นปัจจัยผลบุญต่อไปเบื้องหน้าสาธุ